สวัสดีครับพบกันในรายการ สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็เราก็มีทีมงานทั้งหมด 9,999 คน แต่นาทีนี้ผมกับท่านอาจารย์โอผู้เป็นผู้กำกับอยู่ด้านหลัง ก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปแซ่ อย่าลืม เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ถามได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้นนะกดละคนละ1แชร์ผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ธีมของผมคือ 9,999 แชร์เข้ามากันได้ครับ นะถามได้แต่ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อน นะ ถามได้นะครับนะแต่ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะพอเข้าใจแล้วใช่ไหม อ้าวเข้ามากันแล้วก็กดแชร์ออกไปนะคนละ1แชร์ นะคนละ 9,999 แชร์ นะ ก็โดยที่มีท่านอาจารย์โอและผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะเข้ามากันได้ครับ อย่าลืมครับกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วถามได้เลยครับคนละ1คำถามนะเข้ามากันได้ครับนะ ชื่อวันค่ะการเงินคุณวันเดี๋ยวดูให้นะการเงินคุณเป็นอย่างไร พอการเงินหาได้อยู่ครับไพ่บอกว่าเป็นไพ่สามถ้วยครับคุณวัน การเงินของคุณเนี่ยยังหาได้อยู่นะแล้วก็ดีด้วยแหละเพราะว่าไพ่สามถ้วยหมายถึงฉลองช่วงนี้ก็คือว่าถึงแม้ว่าจะหาเงินมามันก็พอมีกินมีใช้อยู่ครับผมพูดตรง ไพ่มันตีความไว้อย่างนี้นะไพ่สามถ้วยถือว่ามีกินมีใช้มีเงินเข้ามานะมีกินมีใช้และมีเงินเข้ามานะคุณวันนะอ่ะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะแล้วตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถาม ไอ้ที่ผมบอกว่าคนละ 9,999 นั่นมันคือธีมนะผมชอบพูดไว้ประจำนะมันเป็นสัญลักษณ์ของผมนะอ่ะ เอี้ยง23แฟนเราเขายังไม่ลืมแฟนเก่าใช่ไหมคะไพ่ผมดูให้แค่ว่าดีหรือไม่ดีกับคุณนะ อ่ะ ไพ่บอกว่า ความรู้สึกนะ คนเราเนี่ย มันก็ลืมอะไรยากลำบากไพ่มันบอกมันไม่มีอะไรกั้นขวางแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังเพราะฉะนั้น หลายสิ่งหลายอย่าง มันอยู่ในจิตใจของคนลึกๆนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมไม่ได้พูดว่าใครลืมใครหรือใครไม่ลืมใครแต่มันก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีความทรงจำเป็นเรื่องปกตินะคุณก็ต้องให้โอกาสเขาที่เขาจะทำการสงบจิตใจลงนะอ่ะนะคุณเอี้ยง นะเขาก็ยังไม่ลืมคุณด้วยแหละนะเขาก็อยู่กับคุณนะ อ้าวแตง28สอบการประปาไปก่อนไปสอบ มีการบนไว้ นะจะสอบติด ได้งานที่บนไว้ไหมผมดูแค่ว่าคุณจะสอบติดไหมแค่นั้นนะอ่ะ ไพ่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเอาตรงๆนะ ไพ่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะเพราะเป็นไพ่พระผมบอกแค่นี้นะเพราะมันเป็นไพ่พระนะเหมือนมีอ่ะมีสิ่งคุณไปขอคุณไปบนอะไรไว้มันก็ได้มันเขาก็ช่วยนะอ้าวทิป41 ปี ใหม่ นี้จะได้เจอไหมทิป คือคุณพิมพ์มาผมอ่านแล้วงงอะนะทิป41ปีใหม่นี้จะได้เจอไหมผมดูแค่3วันนี้นะเพราะฉะนั้นคุณดูไปถึงปีใหม่ผมไม่ดูนะอ่ะ สวัสดีครับสิงห์อายุ35กับแฟนชื่อ เทีย เลิกขาดไหมอันนี้ผมไม่ดูเรื่องเลิกหรือไม่เลิกนะผมดูแค่ว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันไหมไพ่บอกว่า ก็ มีแต่อุปสรรคช่วงนี้ก็มีแต่ปัญหาคืออย่าคุยกันเลยดีกว่าครับไพ่มันว่างั้นนะ นะผมไม่ได้ดูเรื่องเลิกขาดนะ ผมดูแค่ว่ามันมีแต่อุปสรรคมันมีแต่ปัญหาช่วงนี้ก็พยายามไม่คุยกันซะดีกว่านะ อ่ะนะคุณสิงห์นะอายุ35กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์นะ เวลาก็ได้เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าผมยังอยู่ผมก็ยังดูให้ทุกคนอยู่แหละนะเพียงแต่ว่าการดูอ่ะผมจะไม่พูดถึงเรื่องเลิกเรื่องอะไรนะเพราะว่าปัญหาก็คือมันคนเรามันทะเลาะกันเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูไม่ดีมันจะไปชวนกันไปทะเลาะกันมากกว่าผมก็ไม่อยากไปชวนใครทะเลาะนะ เอามาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะก็ ถามว่า ความรักเนี่ยลืมอะไรลืมได้ไหม มันลืมได้ครับแต่ว่าการจะลืมอะไรนั้นอ่ะมันมนุษย์เรามันมีความทรงจำเพียงแต่ว่า เราจะทรงจำอะไรไว้ในใจเท่านั้นแหละนะอ่ะนะ นะบางทีมันก็บังคับไม่ได้นะเพราะหลายอย่างมันผ่านมาในชีวิตนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์นะครับนะ อย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ <laughs> นะเอาเข้ามากันนะ นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับนะที่ Facebook ครับนะโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับผมเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูครับดูดวงเป็นอาชีพนะครับไม่ให้มาดูเล่นนะครับนะไม่ใช่เด็กเล่นนะ <laughs> อ่ะติดต่อนะครับดูดวงกับผมครับอาจารย์ท็อปณเมตรานะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะ 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ อ้าวสิงไม่มีผู้แชร์นะอ้าว9 9ไม่มีผู้แชร์ขอผู้แชร์ครับผมกติกามารยาทกลางครับนะกติกามารยาทกลางผมจะ อ่านคนนั้นออกไปได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นแชร์ออกไปใช่จริงๆนะครับนะ อย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์นะถ้าไม่แชร์ออกให้ผมไม่มีสิทธิ์ไปอ่านนะครับเพราะผิดกติกานะครับนะ จะพิมพ์กี่พันครั้งกี่ร้อยครั้งมีคนแชร์มาแล้วแชร์แล้วอาจารย์โอ้คืนนี้ และอีก2 คืน ถัดไปจะได้นอนเร็วไหม มันอยู่ที่ตัวเราโดยตรงน่ะต้องหักดิบอะตูมเลยอะนะ เนี่ยไพ่ The Tower อะตัวเราต้องนอนนะนอนเองเลยนะ ตัวเราต้องนอนเอง นะ จะมารอให้นี่ไม่ได้ครับนะมันร่างกายมันต้องรีบฟื้นครับนะ ผมดูแค่คนที่มีคำว่าผู้แชร์อยู่ด้านหลังนะครับนะผมไม่ดูคนที่ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ ดูให้เหมือนชาวบ้านนะครับนะกดแชร์นะ กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 บาทนะเท่านั้นนะเข้ามากันได้ กดแชร์ออกไปนะ คือ แชร์แล้วต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถือว่าผิดกติกานะครับเพราะว่าเขายังไม่รับครับผมบอกเลยนะเอาไปครับนะผมทำให้ดูนะผมจะทำให้ดู ก็ได้นะมันไม่มีผู้แชร์นะแชร์นะกดแชร์แล้วจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อดูด้านหลังก็รู้นะครับนะไม่ยากครับผมนะผมจะดูเฉพาะคนที่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะดูครับนะเหมือนชาวบ้านเขาไหมนะถ้าเหมือนชาวบ้านเขาผมก็ตอบให้ นะ เนี่ยถ้าผมไม่นั่งพิมพ์แบบเนี้ยถ้าผมไม่มีเครื่องนั่งพิมพ์นั่งอ่านอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าใครแชร์หรือไม่แชร์แต่นี่พอดีมันมีเครื่องอยู่ 3-4 เครื่องตรงเนี้ย เฉพาะตรงเนี้ยผมมีมือถืออยู่ประมาณ4เครื่องนะดูข้างหลังครับให้เหมือนกันครับกดแชร์ครับต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะ ดูครับนะคุณจะมาทวงว่าแชร์แล้วต้องดูว่ามีผู้แชร์ไหมเนี่ยนะอ่ะเนี่ยมีไหม ถ้ามีทวงได้เลยครับนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะไปทวงยังไงครับนะผมบอกแล้ว นะ เนี่ยทำให้ดูแล้วนะครับอ่ะนะ มีผู้แชร์ไหมครับนะ ต้องเปิดแชร์สาธารณะนะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์อยู่ด้านหลัง คือไม่มี2จุดด้านหลังเนี่ยผมไม่ดูให้นะผมจะดูให้เฉพาะคนที่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแชร์สาธารณะนะครับนะ นะกดแชร์ออกไปเพราะว่าผมเองก็โดนปิดกั้นนะผมก็ขอแค่เพียงคนละแชร์เท่านั้นเองนะ นะ เอาละเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วเวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย นะ เวลาใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะ ผมก็ไม่มารอใครแล้วนะ อ่ะไปติดต่อดูดวงด้านหลังครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะเริ่มต้นที่คำถามละ100 บาทขึ้นไปที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับเอาละนะก็เวลาก็หมดลงแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ